เอาละทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชม ต่อไปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตา ของชาวลัคนาราศีสิงห์ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับมาดูว่าดาวโคจร ในตำแหน่งต่างๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาอย่างไร สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวประจำราศีเกิดคือดาวพระอาทิตย์นะครับ ในช่วง ต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยไปจนถึงวันที่ 17 นะกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ ดาวพระอาทิตย์โคจรอยู่ที่ราศีตุลซึ่งเป็นภพสหัชชะ ร่วมกับพระพุธนะแล้วก็อังคารนะครับอาจจะมีเรื่องเร่งรีบเร่งด่วน เข้ามาให้จัดการ แล้วก็จะต้องพูดเยอะหน่อยนะครับมีการใช้วาทะโต้เถียงหรือ ค่อนข้างจะใช้คำพูดที่เด็ดขาดและรุนแรงนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าและก็การพัฒนาบางท่านก็อาจจะได้บรรยายเป็นวิทยากร นะครับเป็น ครูบาอาจารย์ เนื่องจากว่าอาทิตย์คือตัวคุณเนี่ย เล็งกับดาวพฤหัสบดีในช่วงวันที่ 17 ตุลาถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับได้ซึ่งดาวคู่มิตร พฤหัสบดีเนี่ยคือดาวภพมรณะแปลว่าคนต่างถิ่นแดนไกลพระสงฆ์เจ้าก็ได้มาอยู่ที่ภพสุภะแล้วก็เป็นราชาโชคนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่คุณจะได้ใช้ปัญญาสร้างบุญบารมีบำเพ็ญคุณงามความดีแล้วก็ได้พบกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นกัลยาณมิตรอาจจะเป็นเจ้านาย เป็นผู้ที่เขาเจริญวัยเจริญวุฒิกว่าที่จะมาเกื้อหนุนตอนนี้คุณพบมิตรแล้วนะครับถ้าเจอคนลักษณะนั้นก็คบหาเข้าไว้จะเป็นมงคลและก็เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความเจริญก้าวหน้า จาก กัลยาณมิตรนำพาอันนี้คืออาทิตย์ตัวคุณเล็งกับดาวพฤหัสบดีนะครับ แล้วก็อาทิตย์เนี่ยร่วมกับอังคารอังคารเสียอยู่หน่อยก็คืออังคารเป็นดาวภพสุภะ แล้วมาอยู่ฝั่งตรงข้ามที่ภพสหัชชะเนี่ย ก็จะหมายถึง ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะสัดส่ายไม่มั่นคง หรืออาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย คุณก็จะต้องดูแลบางทีก็อาจจะเกิดเหตุโดยไม่ทันคาดคิดโดยเฉพาะอุบัติเหตุช่วงขาช่วงเข่านะครับก็ดูแลกันแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาที่รุนแรงเพราะนั่นจะเป็นการบั่นทอนจิตใจแล้วก็ตัดรอนความก้าวหน้าของตนด้วย อย่างไรเสีย อังคาร เล็งกับพฤหัสบดีนี่ก็เป็นดาวคู่สมพลกันนะครับ พฤหัสบดีเนี่ยคือดาวภพปุตตะด้วยลูกน้องลูกหลานบริวารด้วยมาเป็นราชาโชคในภพสุภะนี่ก็จะหมายความว่าได้ลูกน้องลูกหลานบริวารเข้ามาเกื้อเข้ามาหนุนด้วยนะครับบางคนโสดอยู่มีรักใหม่คนรักใหม่ก็มาเป็นมิตรนะเข้ามาเกื้อเข้ามาหนุนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันด้วยถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ ใครอยากจะเจริญก้าวหน้าพิเศษในช่วงตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมไปถึง 17 พฤศจิกายนเนี่ย ดวงดาวโคจรจะได้จันทรุสุริยาแบบไหน คือพระจันทร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวภพวินาศวินาศเนี่ยจะหมายถึงคนเบื้องหลังนะ คนเบื้องหลังคนเคียงข้างนะครับ เป็นดาวจันทร์อาทิตย์ ส่องแสงในกลางวันจันทร์ส่องแสงในยามกลางคืนเป็นดังสามีภรรยาเป็นดังคู่กันขาดกันไม่ได้นะครับ พระจันทร์โคจรที่ภพสุภะวันที่ 28 ถึง 30 ตุลาคม ดาวจะได้จันทรุสุริยาเป็นช่วงที่จะมีความเจริญก้าวหน้าจะได้พบกัลยาณมิตร จะได้พบกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะได้พบกับเจ้านายคนต่างชาติใดๆก็ตามที่จะเกื้อหนุนกันต่อไปอย่าปล่อยโอกาสนี้ทำความรู้จักติดต่อสื่อสารใกล้ชิดกันไว้นะครับ ช่วงที่พระจันทร์เข้าภพวินาศ วันที่ 4 ถึง 6 พฤศจิกายนอันนี้จะหมายถึงคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอยู่ก็จะช่วยผลักดันให้คุณเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จดีมากนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการมีสิ่งคุ้มครอง แล้วก็วันที่ 11 ถึง 13 พระจันทร์จะมาอยู่ที่ภพสหัชชะ จะดีเรื่องของการทำโปรไฟล์ การโฆษณาตัวเองการโฆษณาสินค้าการเจรจาการติดต่อสื่อสารติดต่อคนต่างชาติติดต่อลูกค้าได้ทั้งสิ้นนะครับเป็นมงคลจะประสบความสำเร็จดีถ้าติดต่อในช่วงนี้ดาวโคจรเป็นใจแต่ แม้ว่าจันทรุสุริยาจะดีอย่างนี้ ก็ต้องดูพื้นดวงตัวเองด้วยนะ ใครที่มีราหูรับอาทิตย์อยู่นี่ก็ มันจะเหนื่อยยากหลายเท่ากว่าจะประสบความสำเร็จมัน ไม่ค่อยจะปกตินะครับ เอาละ ช่วงดีๆแบบนี้ก็อย่าได้พลาดนะครับ แล้วทีนี้ใน ช่วงต้นเดือนเนี่ย ดาวพระศุกร์ กุมลักษณ์อยู่ศุกร์เนี่ยมาจากไหนศุกร์คือดาวภพสหัชชะเพื่อนพี่น้องนะครับ แล้วก็อาทิตย์มาอยู่เรือนศุกร์สลับเรือนกันแล้วก็โยกถึงกันกระแสถึงกันลักษณะนี้ส่วนใหญ่ ก็จะหมายถึงเหมือนทำงานหาเงินให้คนอื่นเขาใช้ มีเพื่อนพี่น้องมาพึ่งพาอาศัยแล้วก็มีงานสังคมเยอะแยะมากมายที่จะต้องเสียทรัพย์ ก็ต้องจ่ายต้องเสียนะครับ เพราะว่าวิถีดาวมาอย่างนี้ดีกว่าเสียเพราะถูกหลอกถูกโกง เสียเพราะช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องจะดี เสียเพราะการสร้างกุศล จะเป็นการเสียเพื่อได้ให้แล้วจะมีอาทิตย์ตัวคุณในช่วง 17 ตุลาถึง 17 พฤศจิกาเนี่ยเป็นนิจในภพสหัชชะบางทีก็ต้องตามเพื่อนพี่น้องเข้าไปนะครับตามผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยเกื้อหนุนนะครับลดทิฏฐิมานะของตนเองอาทิตย์เนี่ยคือ ยศสรรเสริญนะ ยศศักดิ์ไทยอาทิตย์ มันก็จะหมายถึงความทะนงตนความเย่อหยิ่งความถือตัวแล้วก็โทสะจริตด้วย ก็ลดมันลงมา อาทิตย์เป็นนิจความร้อนตกต่ำเพราะช่วงนี้หน้าหนาว ใจก็ต้องเย็นเหมือนอากาศนะครับแม้ว่าอากาศหนาวอาจจะมาแค่อาทิตย์เดียวแต่ใจเนี่ยก็ต้องเย็นให้มากแล้วก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือให้บรรดาญาติพี่น้องลูกหลานบริวารช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกัน จะดีมากจะส่งเสริมดวงชะตาให้ก้าวหน้าให้สำเร็จนะครับมีความสุขความเจริญ ในวันที่ 6 นะพระศุกร์ย้ายเข้ามาที่ภพกดุมภะเป็นนิจครับ ศุกร์เนี่ย คือดาวภพกัมมะ พอมาอยู่ที่กดุมภะงานการแทบไม่ค่อยจะได้ทำ นะครับ จะเป็นไปตามความเชื่อ นะเช่น ออกพรรษาตักบาตรเทโว แล้วก็ไปกฐินไปเที่ยว เงินทองก็ร่อยหรอมันจะมีกิจกรรมดื่มกินเที่ยวแล้วก็กิจกรรมเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเข้ามาด้วยเพราะว่าศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งสังคมเป็นดาวแห่งหน้าที่การงานด้วยนะครับเล็งกับราหูที่อยู่ภพมรณะ มันก็จะหมายถึงความสิ้นเปลืองนะโดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ช่วงนี้สายเปมานะครับ อาจจะมีเหตุต้องเสียทรัพย์ เพราะคำยอเสียทรัพย์เพื่อ ต้องการความรักเข้าหาตัวเองเสียทรัพย์เพราะเรื่องของความเชื่อหรือเสียทรัพย์เพราะการทำบุญนะครับแต่เป็นการเสียเพื่อได้ให้แล้วมีนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังตรงที่ว่า คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้จะมีเพศตรงข้าม เข้ามาหามาสู่อย่าได้หวั่นไหว เพราะส่วนใหญ่มาลวงให้รัก แล้วก็จากไปเมื่อได้สมประสงค์เป็นอย่างนั้น อันนี้คือดูจากอะไรราหูดาวภพปัตตนิ จรในภพมรณะ แล้วก็เล็งกับพระศุกร์นะช่วง3 พฤศจิกาถึง30พฤศจิกานะครับพอดาวเล็งกันลักษณะนี้เนี่ย ศุกร์ดาวภพสหัชชะและกัมมะมาเป็นนิจในภพกดุมภะ การงานก็แทบไม่ได้ทำ เรื่องของการเดินทางก็เยอะ เพื่อนพี่น้องสังคมใช้จ่าย เยอะแล้วก็มาเล็งกับราหูอีก ความรักความหลงความเชื่อถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายมาก ช่วงนี้ใครจะมาทำสัญญา มาขอกู้ขอยืมเรื่องเงินเรื่องทอง ถ้าไม่อยากเสียทิ้งไปก็ระงับไว้ก่อน นะเลื่อนไปก่อน ให้พ้นวันที่30พฤศจิกายนไปก่อนจะดีเพราะตอนนั้นพระศุกร์จะเข้ามาเป็นเกษตรในภพสหัชชะดีมากๆนะครับ การงานจะเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศเฟื่องฟูปรากฏ นะเพราะว่าศุกร์ได้เป็นเกษตรและได้ปทุมเกณฑ์ ถือว่าเด่นเกณฑ์ดอกบัวชื่อเสียงเกียรติยศนะครับความมั่นคงแล้วก็ชื่อเสียงทางสังคมดีมากค้าขายก็ดีมากนะครับมีทรัพย์มีโชค เอาละพระศุกร์อยู่ตรงนี้แต่ศุกร์ก็เพ็ญนะ ศุกร์ก็เพ็ญ อยู่ในภพกระดุมพระนะครับก็ยังมี เงินใช้จ่ายนะพูดง่ายๆแต่ว่าก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะ ใน วันที่ 17 พระอาทิตย์คือตัวคุณเนี่ยจะย้าย เข้าสู่ภพพันธุ เข้มแข็งขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เล็งกับพระเกศ จะได้พบกับคนต่างชาติพบกับพระสงฆ์องค์เจ้าพบกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือได้ทำงานวัดได้ทำกิจกรรมเพื่อสงฆ์ ใดๆก็ได้ เกตเล็งอาทิตย์นะครับถือว่าได้คู่บุญบารมีได้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องการเรื่องงานเรื่องกิจกรรมต่างๆนะครับ อังคารย้ายวันที่16เข้ามาเป็นเกษตรในภพพันธุดีมากนะครับแต่ก่อนหน้านั้นพุธก็ย้ายพุธนี่คือดาวภพกระดุมพระและลาภะนะ มาอยู่ในภพสหัชชะตั้งแต่ตุลาคมนะครับ ตุลาคมจนถึงช่วงวันที่6พฤศจิกานะครับก็ถือว่า เรื่องของ สื่อสารเดินทางติดต่อการตลาดพูดคุยเจรจาดี นะมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองพุธย้ายวันที่6เข้ามาอยู่ที่ภพพันธุนะครับ แล้วก็ร่วมกับอาทิตย์เอาร่วมกับอาทิตย์นี้ก่อน อันนี้จะหมายถึง การทำสัญญา ช่วงนี้ใครอยากจะซื้อบ้านซื้อรถ ยื่นเรื่องได้เลย เพราะว่า ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวภพพันธุเข้ามาเป็นเกษตรแล้ว แปลว่าจะมีความมั่นคงมีเสถียรภาพมีเครดิตดี ในเรื่อง บ้านเรื่องรถ เรื่องญาติพี่น้องเรื่องของกิจการนะครับ และอังคารอีกดวงหนึ่งคือดาวภพสุภะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนเกื้อหนุนนะครับ เจ้านายก็ดีเกื้อหนุนดีเป็นช่วงที่จะมีความเจริญก้าวหน้าและมีเสถียรภาพความมั่นคงเป็นอย่างมาก และก่อนหน้านี้ใครได้พบกับกัลยาณมิตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ปฏิบัติตามแล้วเห็นผล ในเรื่องของจิตแต่จิตเนี้ยจะเป็นลักษณะพลัง ที่เกิดขึ้น ในเชิงบวก เสริมเรื่อง ความมั่นคงของครอบครัวความมั่นคงของร่างกาย ใครที่โรคภัยไข้เจ็บมีอยู่ก็จะเริ่มดีขึ้นแข็งแรงขึ้น แล้วก็ จะเกิดเซนส์ เกิดลางสังหรณ์พิเศษ เพราะเป็นช่วงที่อาทิตย์ส่องถึงพระเกศ อังคารก็ส่องถึงพระเกศ หัวก้าวหน้าเซนส์ก็มาลางสังหรณ์ก็ดีนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นลางสังหรณ์เรื่องของครอบครัว เรื่องของ ความมั่นคงของชีวิต แล้วก็เรื่องความมั่นคงเรื่องการงานและเหตุการณ์ล่วงหน้าบางทีก็อาจจะฝันเห็นก่อนแล้วจะเกิดขึ้นจริงตามนั้นถ้าไม่ดีก็ป้องกันแก้ไขนะครับ แต่ถ้าดีก็เร่งสร้างเร่งเสริมแต่การที่อาทิตย์กับอังคารโคจรร่วมกันเนี่ย ก็ยังต้องระมัดระวัง เรื่องเร่งด่วน และก็ถ้าใครที่ มีดาวพระเสาร์ อยู่ที่ภพกัมมะก็ดีอยู่ที่ภพพันธุก็ดี เท่าที่จำได้ก็คนที่เกิดประมาณ25 16 15 16 14 15 16โดยประมาณเนี่ยนะ เสาร์จะอยู่ที่ราศีพฤษภ พออังคารเข้าเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง จะเกิดการแข่งขันศัตรูคู่แข่งนะครับคนไม่ถูกกัน นะแล้วก็อาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทเรื่องความรักก็อาจจะร้าวฉานและระวังเรื่องของอุบัติเหตุเกิดฉับพลันด้วยอันนี้ถ้าใครมี ดาวพระเสาร์ อยู่ที่ภพกัมมะนะผมละคนหนึ่งเกิด16คนเกิด15พี่ผม มีไหม อันนี้แหละช่วงนี้ต้องระมัดระวังอาทิตย์เข้า อังคารเข้าพึงระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงการเดินทางไกลแต่ก็เป็นช่วงที่ดีด้วย คืออาทิตย์เข้าในภพพันธุมาส่องเรื่องบ้านเรื่องเรือนเรื่องรถเรื่องญาติพี่น้อง อังคารเข้าด้วยถ้าคุณมีพระเสาร์รับ ซ่อมบ้านซ่อมรถเปลี่ยนอะไรอุปกรณ์นะเรื่องลมเรื่องไฟเรื่องของเหลวจัดการเลยนะครับจะเป็นการแก้เคล็ดแล้วก็ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดนะครับส่วนดาวที่เข้ามาเล็งลัคนาอยู่เนี่ยคือดาวพระเสาร์ เป็นดาวภพอริ อริก็คือเรื่องของปัญหาอุปสรรคคนไม่ถูกกันคู่แข่งขันการแข่งแย่งนะมาอยู่ที่ภพปัตตนิ ก็ค่อนข้างจะรับภาระ ใหญ่เข้ามาจัดการนะตลอด2ปีต่อไปนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีเรื่องคาราคาซังอันใดก็ตามแต่ทั้งเรื่องของสัญญาเรื่องของความรักปัญหาหนี้สิน ในช่วงวันที่28พฤศจิกายนเป็นต้นไปนี้ หลายอย่างก็จะเริ่มต้นดีและเริ่มคลี่คลายนะครับเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเริ่มเดินหน้า ปัตตนิคือเรือนเกษตรเดิมของพระเสาร์นะครับและพระเสาร์มาอยู่เรือนของราหู ราหูมาแทนเกษตรเดิมพระเสาร์ ราหูจรที่ภพมรณะ เจ้าเรือนมรณะมาที่ภพสุภะ เจ้าเรือนสุภะตอนแรกก็มาอยู่สหัชชะแล้วมาอยู่พันธุโอ้โหแปลความหมายว่ายังไง จะแปลความหมายถ้าในทางที่ไม่ดีนะครับ จะเกิด ปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินเข้ามา แล้วก็อาจจะมีเหตุต้อง พบกับความสูญเสีย ผู้ที่เป็นที่รัก นะ หรืออาจจะจำพรากจากกัน บางคนก็อาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุทั้งหลายของตัวเองผู้มีคุณต่อตัวเองนะครับก็ญาติพี่น้องนี่แหละ ก็อาจจะพบเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วย ความพลัดพรากสูญเสีย นะแล้วก็การได้ประกอบพิธีกรรมเรื่องของวัดวาอาราม ในอันนี้ก็ ช่วง ปีกว่า โดยประมาณ นับตั้งแต่ราหูย้ายเข้าสู่ภพมรณะเนี่ยนะครับ ก็จะพบความ โศกเศร้า อยู่บ้าง บางอย่างสามารถแก้ไขได้การสืบต่อชะตาอายุของผู้หลักผู้ใหญ่เอาวิธีผมไปใช้ไหม ใช้ได้ผลทุกครั้งเลย แต่เราไม่ได้ฝืนชะตาเรื่องของไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตานะ แต่การทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืน แล้วก็มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ย เป็นการดี ที่ว่า เป็นการ มีเวลา สร้างกุศลสร้างความดีงามเพื่อภพภูมิต่อไปนะครับ แต่ถ้า บางคน ก็ยังหลงรูปหลงรักหลงการพนันหลงดื่มเหล้าเมายา ไม่พัฒนาอะไรตัวเองก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ยุ่งยากลำบาก นะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าและพลัดพรากสูญเสียนะครับตามวิถีการโคจรของดาวนะ อริปัตตนิแปลว่าจะต้องรับภาระเข้ามาดูแล เรื่องความเจ็บความป่วยปัตตนิไปมรณะคนที่เกี่ยวข้องผูกพันกับตัวเอง ก็พลัดพรากห่างไกลหรือเจ็บไข้ได้ป่วย ดาวมรณะไปสุภะ เป็นราชาโชคก็จะหมายถึงว่าต้องรับภาระมาดูแล มารับผิดชอบ แล้วก็เจ้าเรือนสุภะคืออังคารมาอยู่ที่สหัชชะและมาพันธุ นั่นก็หมายถึง เรื่องของ เพื่อนพี่น้องครอบครัวญาติมิตรนะครับ ก็จะพบเรื่องไม่ดีไม่งาม แต่ถ้าลองแก้เคล็ดนะ หาก มีโอกาส ให้ชีวิตสัตว์ การให้ชีวิตสัตว์เป็นการสืบต่อชะตาอายุ นี่ของผม แม้จะไม่ใช่ลัคนาสิงห์ แต่พระเสาร์นั้นก็มีผลต่อดวงชะตา ก็จะไปไถ่ชีวิตโคกระบือ งานกฐินเนี่ยนะครับ แล้วก็คนที่เกษตรกรที่จะรับนั่นเขาก็ยากจน เขาก็ ทำคอกวัว วันนี้โทรมาบอกว่าทำคอกวัวไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะพาไปเอาหน้าโลงฆ่าเลยตัวไหนมันท้องสืบต่อชะตาอายุให้เขา เสร็จแล้วก็กรวดน้ำอุทิศบุญให้แก่คนที่รัก ให้แก่พ่อแม่ญาติพี่น้องของตน ญาติพี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ก็ให้เขาอนุโมทนา นะ หายเจ็บหายป่วยหายทุกข์หายโศกสืบต่อชะตาอายุอย่างนี้ หลายครั้งผมก็เอารูปเอากิจกรรมเนี้ยมาลงให้ อย่างเช่นคุณพ่อช่วงก่อนเข้าพรรษานี้ ป่วยไม่สบายแล้วไม่ยอมบอก นะ เข้านอนโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์ แล้วก็มีคนที่เป็นโรคเดียวกันอีก3คนเข้าไปด้วยรวมพ่อแล้วเป็น4 3 คนเริ่มตายทีละคน เหลือคนที่4คือพ่อผมแกก็ วางอะไรในชีวิตแล้ว เพราะว่าแกเข้าถึงธรรมในขั้นที่ ไม่ได้สนใจว่าจะตายหรือไม่ตายเพราะกุศลสร้างไว้เยอะแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิ แต่ก็รอด พอรอดมาก็ยังไม่แข็งแรงดี ผมกลับบ้านไปพอดี พาไปถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายทั้งวัดป่าวัดบ้าน ยารักษาโรค แล้วก็ทำบุญแก้เคราะห์พาไปปล่อยสัตว์แล้วก็มาบริจาคทานให้กับผู้สูงอายุ เสร็จแล้วกรวดน้ำอุทิศบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ตัวเองเคยฆ่าเคยทำลาย ทั้งที่รู้ไม่รู้เจตนาไม่เจตนาในทุกภพทุกชาติที่ผ่านมาด้วย อโหสิกรรมต่อกัน แล้วก็ขอโอกาสให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสติสัมปชัญญะบริบูรณ์มีอายุยืน เพื่อได้ บำเพ็ญกุศล นะครับเป็นการเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบงก์ก่อนเดินทาง ลัคนาราศีสิงห์ ก็แนะนำไปทำอย่างนี้ให้กับคนที่รัก จะเป็นการดีออกพรรษา29ตักบาตรเทโว30จากนั้นก็เทศกาลกฐิน มีเวลาไปเสียสละแบ่งปันแบบนี้แล้วก็พาคนที่รักสร้างทำแบบนี้ จะเป็นกุศลแก่ตัวเองอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งในชีวิตได้จดจำไว้นะครับแล้วก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามีความสุขความเจริญทั้งด้านหน้าที่การงาน ครอบครัวความรัก เรื่องของจิตใจด้วยทัศนคติด้วยนะครับ นี่คือวิถีการโคจรของดาวสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ทั้งดีและร้ายเตือนไว้ก่อน 4-6 ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงให้เสียทรัพย์นะครับ 4-6 พฤศจิกายนนะ อีกครั้งหนึ่งก็วันที่ 21 ถึง 26 ก็เรื่องเดียวกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้แหละจะต้อง ดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับเมื่อไม่ประมาทใช้ชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จกันทุกคนครับ